ยกให้เพิ่นเบิ่งแหน่เพียง เบ้ย ผู้เก็บเห็ดนี่
โอ้ มันเกิดอยู่ในเหงาเลยเดี๋ยวนี้
ลองยกให้พี่ให้น้องเบิ่งแหน่
มันจะดอกสินะจ๊ะ
เฮ้ย นี่อีกหมู่หนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ ซากลากคือครับนี่ติดอยู่ข้าเลยครับนี่ นี่เป็นไข่เป็นไข่นี่ โอ้ สวัสดีครับพี่น้องป้องไปสุขุสุคนครับมื้อนี้ครับผมติดไก่ครับพี่น้องช่องอีสานทุ่งกุลาครับ มื้อนี้สิพาพี่พ่อน้องครับผมมาหาเก็บเห็ดยูคาครับหรือว่าเห็ดเผิงขมไปเบิ่งเลยครับพี่น้องสิได้บ่ได้นะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนสิไปเบิ่งคลิปนี้นะครับขอฝากพี่ฝากน้องนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ นี่ครับกระต้าเฮาครับผม พอดีมาเกี่ยวหญ้าอยู่หน้าครับพี่น้องเกี่ยวหญ้าไปให้แพะครับผม แต่เก่ามันก็เกิดอยู่น้ำนี่มู่นี่แหละครับ มาเบิ่งเด้อครับผมสิได้บ่ได้ นี่ครับมันเกิดอยู่น้ำฟังคว้างน้ำนี่นะครับ โอ้ คือสั้นแท้ละ ปกติลังกาบับลงนี่ครับ นี่นะครับพี่น้องดอกนึงนะ โอ้สองดอกของตัวนี้ไหม โอ้มันกำลังเป็นกีมีอีหลีครับพี่น้อง นี่ครับผม สองดอกครับ
อู้อู้
ไม่มือกล่องมือน นี่อีกดอกนึงครับพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับดอกนี่ดอกงามอยู่ครับเนี่ย โอ้เกิดในเมืองสี่แล้วครับพี่น้อง นี่อีกดอกนึงไม่คือเกิดหลายแท้
นั่นเด้ ปุ่น
โอ้เกิดหลายอยู่ครับพี่น้องนี่ครับผม พ่อได้เก็บอยู่ครับ เอาไปต้มไว้ ตะแกรงใส่อันหน่อไม้ครับพี่น้อง แต่ว่าวิธีการต้มนี่ มันต้องต้มใส่อัน น้ำปูนจักหน่อยครับ มันจังสีรสขมยังเสียวครับผมโอ้อันนี้มันเฮ็ดยังกันนี่ โอ้
ดำ
นี่เฮ็ดไตเบี้ยเหรอเว้ย
อืม
โอ้ดอกนี่เป็นว่าบานนะ โอ้หัวขาด ติดตามมือเรื่อยๆครับพี่น้อง บ่เคลียร์ไปเคลียร์มามันเกิดอยู่ในในพี่ครับ นี่บ่ทางกัน
อืม นี่เลย
ไป
สองดอก
โอ้
สามดอกเหยียบเหยียบเหยียบมีโปรตีน
สามดอกได้ได้ดอกอยู่ตัวนี้พี่ เห็ดดอกกำลังเป็นจีกีครับผมกำลังงามๆนี่ครับ ก็ดีๆเนี่ยแหละพี่น้อง หาไปน้ำคล้องเรื่อยๆจะได้พอ แกงให้ดอกที่เห็นว่ากันเลย เจ้าจังทุกปีนี่ได้ไปตุ้งปุ๋ยอยู่นี่
เอาคือสิไปได้
งานลงน้ำเลย มาเลยปะ เอาเอาเอาตายเลย
โอ้
มือกว่างแล้วสิตกน้ำก่อน
ย เอาเสือบูดมา
ไม่เกลือมันไม่ยางน้ำใบใหม่มันก็มือนเดียว อาจารย์นี่คือบ่มี
มันเป็นหยัง
ใส่
เขาอากลากขึ้น
โอ้ยเฮ็ดตายเบี้ยดอกมันนั่นบ่มันดอก อืมคือบ่มีละทางนี่บาดที่นี่ นี่ครับวันนี้มาหาฟังทางน้ำ ให้หน้าไปนี่ครับพี่น้องฟังคว้าง เก็บไปเก็บมามันบ่ค่อยเกิดปานใดครับ นี่ครับโอ้ก็ได้เป็นกีหน่อยๆพี่น้อง นี่ครับกีหนึ่ง หน่อยพวดเอามันดอก นี่ครับ ถ้ามันมืออื่นนี่พอดีพอดีพี่น้อง ปึ๊บ นู่นกีหนึ่ง โอ้คือเป็นอาคุตั้งทับเนาะนี่ มีว่าฟังอัน ห่วยพวกเอาดิเห็ดเบียร์ จังสุปีเนี่ยมาเก็บอยู่นี่โอ้ ว่ามันเกิดไรเหรอครับพี่น้องคุณอีกทีหนึ่งโอ้
มันไม่ฝน
เออมันหัวตะถือฝนเกี่ยวแรก อึ๊บโอ้ยขึ้นอยู่ไหนแท้นี่
เฮ็ดอีหยังที่งามเลยที่เป็นจม
โอ้ยเบื่อเอาเห็ดเบียร์ มีบ่ฟังข้างกัน โอ้มันกำลังเป็นกีหน่อยๆครับพี่น้อง มันเกิดเป็นหมองดิ นี่ครับอีกหมองหนึงครับพี่น้อง อืมเกิดเป็น เป็นจุ่มครับ ได้บ่ทางกัน
เนี่ย ปวดบ่มีหยัง ต้นหนา นี่ว่าค่ะแล้วไปลงไปข้างหลัง
ก็ขนมมืออื่นนี่พอดี กำลังเป็นกีกี หืม เดี๋ยวหาไปสุดหนีก่อน
ขามไปกว้างข้างคุณ
อันนี้มันบ่ค่อยมี แปลรถมาไป
ที่รัวของพี่
ฝนก็หัวจะตกครับพี่น้อง ในหน้ากับหัวตั้งแต่มีน้ำครับผม หัวตาสิได้เริ่มว่านปุ๋ยครับ อืมโอ้ นี่อีกหมู่หนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ สากลากคือครับนี่ติดอยู่ค่าเลยครับนี่ นี่เป็นไข่เป็นไข่นี่ โอ้ มันมาเกิดอยู่น้ำผาอย่างสี่แล้วครับ อืม นี่ครับมีแต่ดอกงามๆครับอยู่นี่ มันเกิดน้ำหลืบครับ โอ้เขาเจ้ามาหาเก็บเห็ดยูคากันครับพี่น้อง โอ้ปลานี่หกครับพี่น้อง เดี๋ยวจะข้าม ไปเบิ่ง ควางฟังน้ำปุ่นครับ นี่ครับผมพี่น้องอีกดอกหนึ่งครับโอ้ มันเกิดด้วยครับพี่น้องนี่มันเกิดห่างๆครับผม ฝนมันถิ่มช่วงครับ ให้มันฝนซ้ำอีกนี่จะได้อยู่ มีป่ะทางกัน
บ่แม่น
เออมันเกิดยังเงาๆนี่เดียอีกดอกหนึ่ง ดอกงามอยู่ครับพี่น้องนี่ครับ กี่พ่อดีๆนะครับผม
อ๋ออันนี้ก็บ่มี
ใส่เอาไปเคลียร์มันหัวหักให้หยัง
ดอก ใจบ่มีโอ้นั่นดิ
นั่นดี มันมียังไงโอ้ โอ้มันเกิดเป็นหมองอีหลีคนดอกนี้ก็ไตหินพุ่น เดี๋ยวห่วยห่วยห่วยเลยสิมันลงว่าง
โอ้มื้อนี้มันเป็นสีมันบาน พี่ไม่ต้องไหน
มาเอามาหันละเอามา ยกให้เพิ่นเบิ่งแหน่เพียง เบ้ย ผู้เก็บเห็ดนี่
โอ้ มันเกิดอยู่ในเหงาเลยเดี๋ยวนี้
เอายกให้พี่ให้น้องเบิ่งแหน่
แต่ดอกมันสินะจ๊ะ
เฮ้ย
นั่นแหละมันเป็นกีกี
สาวกล้วยอีสานทุ่งกุลาเราอยากกินครับพี่น้องเลยพาเรามาเก็บ อย่างใดก็ติดตามชมมึงเรื่อยๆครับพี่น้อง เบิ่ง เล่าจะคักก็คักพี่น้องเหยียบฮอดเห็ดครับข้างหลังพี่
เฮ้ยนี่อยู่จี
โอ้ย พี่ครับพี่น้องเปียเรียบเตียบ <laughs> เบิ่ง หันมาเบิ่งนี่ว่ามีอยู่ <laughs>
กระบังเนาะ
โอ้ยเอามันเอาบ่ได้แล้วมันเหยียบแปะแล้ว มีอีกว่าถ้าทึ่งอ่ะ
โอ้มันหกนะ
เดี๋ยวหาพวกนั้นมันนี่อีกกันนะ
เหี้ยเราบ่เห็นก็เหยียบตัว
เออเกิดหลีเออพี่โอ้ย หามึงเอ้ยเตี๋ยพี่น้อง
เห็นเห็นหัวสังมันมา
โอ้ย มันเกิดหลีน้ำใบเอา เดี๋ยวมึงอีกดีๆกันนะ มันเกิดอยู่หม่องชุ่มๆตัวบัดใด
เอากูมาไงว่ามันสิได้หลาย
โอ้ยยักษ์ละทั้งทุปีมันได้เป็นทุ่งปุ๋ยอยู่เนาะ
เอาที่ใส่กัน
เฮ้ย หาเบิ่งอีกเรื่อยๆครับพี่น้อง แต่ได้เต็มตาบ่คือเฮา
เออถ้าหมดแดงกับการแบบนี้
นี่ครับพี่น้องวันนี้มาเบิ่ง
โอ้คือดอกงามแท้
ใส่
นี่
เฮ้ยเอามา
เอ้า
มาหาเก็บน้ำกันแท้
ขาอวบๆด้วยนี่
เอามายังไรอันแต่กระตาก็นี่เด้อก็เทิงกูเทิงอันนี้
เอาเปล่าเนาะ
เออ
ตั้งไว้นี่ก็ได้เพื่อเขาบ่รัก
มาหาเบิ่งนี่น้ำมือนี่ มันทางหน่อยครับพี่น้องทางเก่าครับผมมันจะเกิดบ่แต่เก่ามันก็เกิดอยู่นี่แหละวะ เราคือบ่ขึ้นทางคุณ
หาหมองขึ้น
มันมีดอกเดียวนี่ติ
แฟนดีเถอะ
จังวะ แต่มีบ่คือ มันมีดอกเดียวนั่นติ แต่ก็มันเกิดอยู่นี่แหละครับพี่น้อง มีปะ
อืม เตรียมโพด
เออมันแห้ง ไปไปเบิ่งทางพุ่น นี่ครับมือหนึ่งครับพี่น้อง กำลังเป็นจีน้อยๆครับผม
จะลงไปได้ยังไง เฮ้ยขวยหมดแดงตัวนี้
<coughs> เอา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 อืม โอ้มันเกิดเริ่มเหลือบเหลือบ อืม ตามตามมีบ่บุ ก็จะได้พ่อแกงแล้วตัวเฮา สองคนหนึ่ง อืมสุดป้าแล้วครับพี่น้อง ไป
มีคนดักตา
เดี๋ยวไปเบิ่งฟังทางหุ่นอีกก่อน ดูกล้องซื้อนี้ครับพี่น้อง โอ้ โอ้ โอ้ยอย่าใส่เหยียบเด้อมันเกิดอยู่พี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 ่ พี่
โอ้นี่เด้
ใส่
พี่
เออพุ่นมันเกิดที่น้ำผาสิละเก็บเอาเก็บเอา
โอ้ยลูกมันมัน เอานี่แล้วว่าเอาไปต้มกินกับตำบักหุ่ง อืมแซ่บ
แต่ว่าเห็ดมันนี่พี่น้องต้มใส่ช่องฟิตไว้เด้อครับผมได้เป็นปีครับเป็นปีก็ว่าจืดครับผม เอา ใส่ตา เอาเนี่ยโอ้ยหัวหักจ่อย
มันเหี้ยตัวนี้
ใส่ห้อยห้อยงัว นี่บ่บังกันนะทางนี้ พี่เด้มันเกิดอยู่มาเมาพี่ ว่าตามมาพี่ก่อน
โอ้ยมันเกิดยังไงหรือปัน
อืม
พวกไม้มันเอาบ่ได้ตัว
อืม ใช่ละ
อืม
เฮ็ดเฮีย
เรื่องเบิ่งนั่นละเอียดอีกเด้
อืมลูกมันน้อยๆมันหลายอยู่
เออ อุ้ยเห็บ
ห่วยห่วย เศร้าไปตัวทีบเด้อ ขี้เหียบดึกมือเด้
เบิ่งมันเกิดเบิ่ง
อืม โอ้ยมันเกิดอยู่จั่งซี้ติ
อยากปีนไม่เลย
นี่ห้องก็นี่
โอ้โอ้ เห็นปะ
เกิดอยู่นี่ มันเกิดห่างๆ
เป็นทางคนบ่เห็นดอก
โอ้ห้อยเขาเจ้า ห้อยเขาเจ้ามาเก็บเราตัวนี้แม่ แสดงว่าหมู่นี่มันหัวตะอันนี้วะนี่นี่ หลายดอกอยู่
นี่มันเป็นจีเหมือนกันมันกระบาล
อืม
แป๊บเดียวมันกระบาล
พี่เด้มีแต่เห็ดตัวนี้โอ้ยตาบ่ดีแต่เฮา
รู้จักมันไหลนี่ใช่ใบไม้ไปเบิดเหรอ มันเห็น มันเห็นมันเห็น เห็ดลิ้นจือ
อืมบ่เอาดอกเห็ดดินจือแบบนี้ กินแล้วตายตัวนี้เห็ดดินจือนี่
เห็ดจือ หาต้อง
ไปเบิ่งทางพุ่นไป มองรถจอดพุ่น โอ้ยมันหกปวดทางนี่ไป ไก่ค่ำแล้วไปเกียร์แพะ
ถ้ามาตากนั่ง เสียเสีย
ทั่วหามาตาโอ้เดี๋ยวให้มันใหญ่ก่อนเดี๋ยวสิมา เอาไปให้แพะ นี่เดี๋ยวมีแต่เห็ดตัวนี้ย่างไกลไปใส่ พ่อได้เก็บอยู่ครับพี่น้องมองละดอกสองดอกครับผม มีว่าตั้งเอ้า ไปสิเครื่องตาแล้วตัวข้าวเดียว
ตายเบื่อเยอะจังเลย โอ้ยมันเป็นจีอยู่มืออื่นเช้าอีผ้าอีอ้วนมาเก็บดอก พี่ กำลังตะปูติปีมันเอามันดอก เดี๋ยวมาเก็บเพื่อน ฮะทำมาเถอะ มันกำลังอันฟูฟูวีออกมา
หืม
มันกำลังต้นใบใหม่ออกมา
สิพ่อได้เก็บอยู่หั่นล่ะติ
เอาก็สิน้อยโพด
แต่ว่าคันฝนซ้ำอีกนี่มันสิเกิดหลายอยู่เด้เนาะ เอ๊ะ
ออกอีกกึนอีกเยอะกึนก็เยอะหน่อย อันนี้มันมักน้ำ
แต่ก่อนนี่ว่ามันเกิดหอในน้ำพุ่นแหล้วไปเฮา ขึ้นเมีย
ทางใดอ่ะ
พี่มันขึ้นพี่ เนี่ยว่าสิเมียมาพ้อเห็ดอีกอยู่ เอา
เธอจะเหยียบแล้วอยู่ปลายตีนเธอนี่
หึ ข้างใด
อยู่นี่น้อยๆนี่มันก็จะที่มาเอานี่ นี่ค่ะพี่น้องเพิ่นเบิ่งในนี่กำลังซ้ำนี่มื้ออื่นนี่
อืม
งามเลย
นี่น้อยๆนี่ครับพี่น้อง ไป
เหยียบเด้อ
เฮ้ยเมื่อยแล้วพี่น้อง ไป นี่ครับผมผลงานครับ จะได้ พ่อแกงพอดีแล้วครับพี่น้อง นี่ครับผม มีแต่ดอกงามๆครับมือนี้มีแต่กีกีครับผม จะได้เขาเมียไปเกียแพะก็ได้ครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้องคลิปนี้ครับผม ขอฝากพี่ฝากน้องนะครับผมไว้ซ้ำนี้แหละครับ จะไหนนะครับผม อย่าลืมนะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับ สำหรับมื้อนี้ครับผมผมติดไก่ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ